สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูพอตาในวิชานาฏศิลป์นะคะ ก่อนที่จะเริ่มเรียน คุณครูขอแนะนำให้นักเรียนกินร้อน ช้อนกลาง ล้างมือ เว้นระยะห่าง สวมแมส เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะพื้นเมือง 1. ความหมายของการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะ การเคลื่อนไหวประกอบจังหวะหมายถึง การแสดงออกโดยการเคลื่อนไหวกิริยา ท่าทางต่างๆ ตามจังหวะเพลง เพื่อให้การแสดงมีความพร้อมเพรียงกัน 2. จังหวะพื้นเมือง จังหวะพื้นเมืองได้แก่ จังหวะฟ้อนเงี้ยว จังหวะกลองยาว และจังหวะเซิ้งกระติบข้าว จังหวะฟ้อนเงี้ยว เป็นจังหวะที่สนุกสนาน ประกอบการแสดงฟ้อนเงี้ยวของชาวไทยภูเขา เรียกว่าไทยใหญ่ หรือเรียกว่าเงี้ยว จังหวะฟ้อนเงี้ยว เป็นจังหวะที่สามารถใช้ฝึกการเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างสนุกสนาน การแต่งกาย แต่งกายแบบชาวเขา เครื่องดนตรีประกอบจังหวะ ประกอบด้วย โหม่ง ฉาบ กลอง เรามาฝึกร้องจังหวะฟ้อนเงี้ยวกันนะคะ นักเรียนพร้อมไหมคะ พร้อมกันค่ะ 1 2 3 มงแซะ มงแซะ แซะมงตะลุมตุมมง มงแซะ มงแซะ แซะมงตะลุมตุมมง มงแซะ มงแซะ แซะมงตะลุมตุมมง ต่อไปจังหวะกลองยาวค่ะ รำกลองยาวเป็นการรำที่มีจังหวะสนุกสนาน มีลีลาท่ารำ ตื่นเต้น เร้าใจ เป็นการแสดงของชาวภาคกลาง บางครั้งเรียกว่ารำเถิดเทิง การแต่งกาย ผู้ชายนุ่งกางเกงคลุมเข่า เสื้อคอกลมแขนสั้น มีผ้าคาดศีรษะและคาดเอว ผู้หญิงนุ่งผ้าถุงยาว สวมเสื้อแขนกระบอก ห่มสบายทับ ทัดดอกไม้ เครื่องดนตรีประกอบจังหวะ ฉาบ ฉิ่ง กรับ ฆ้อง และกลองยาว เรามาฝึกร้องจังหวะกลองยาวกันนะคะ 1 2 3 บ่อมเพิ่งบ่อมเพิ่งบ่อมเพิ่งบ่อม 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 นักเรียนร้องได้ไหมคะ ถ้าร้องได้ อย่าลืมอัดคลิป การร้องจังหวะแต่ละจังหวะแล้วส่งมาใต้โพสต์ได้นะคะ อีกหนึ่งจังหวะนะคะ เรียกว่าจังหวะเซิ้งกระติบข้าว เซิ้งกระติบข้าว มีท่ารำประกอบจังหวะ ที่แสดงถึงวิถีชีวิตของคนภาคอีสาน เช่น ท่าเดินสะพายกระติบข้าว ท่าหยิบข้าวเหนียว ท่าปั้นข้าวเหนียว ท่าเช็ดมือ นำมาประดิษฐ์เป็นท่ารำประกอบจังหวะให้ดูสวยงามค่ะ เรามาฝึกร้องจังหวะเซิ้งกระติบข้าวกันนะคะ เราจะร้องทั้งหมด 3 รอบค่ะ พร้อมนะคะ 1 2 3 ปะเท่งปะเท่งปะเท่งปะ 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 ต่อไปเป็นตัวอย่างท่ารำประกอบจังหวะเซิ้งกระติบข้าวค่ะ ท่าที่ 1 การย่ำเท้าจังหวะเซิ้งกระติบข้าว ให้ฝึกยืนด้วยปลายเท้า แล้วยกเท้าขึ้นลงตามจังหวะ พร้อมทั้งแกว่งแขนเล็กน้อยไปตามจังหวะ ศีรษะเอียงตามเท้าข้างที่ยก ข้อสำคัญต้องยกส้นเท้าขึ้นตลอด เพราะพื้นดินในนาข้าวค่อนข้างร้อน ท่าที่ 2 การสลัดนิ้วมือทั้งสองข้าง โยกตัวตามจังหวะเซิ้งกระติบข้าว ให้ฝึกกำมือแล้วปล่อย โดยสลัดนิ้วมือทั้งสองข้าง พร้อมทั้งโยกลำตัวไปตามจังหวะ เอียงศีรษะไปด้านเดียวกับด้านที่มือสลัดไป ท่าที่ 3 การยักสะโพกตามจังหวะเซิ้งกระติบข้าว ยักสะโพกไปด้านซ้าย พร้อมกับนำมือทั้งสองข้างหงายขึ้น สะบัดมือขึ้นลง พร้อมกับการยักสะโพกไปตามจังหวะข้างละ1ครั้ง สลับซ้ายขวา วันนี้คุณครูนำตัวอย่างการประกอบจังหวะเซิ้งกระติบข้าว มาให้นักเรียนชม 3 ท่านะคะ นักเรียนสามารถชมการแสดงเซิ้งกระติบข้าวได้ตามช่องทาง YouTube นะคะ เรามาสรุปความสำคัญการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะเพลงพื้นเมืองค่ะ ความหมายของการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะ การเคลื่อนไหวท่าทางต่างๆ ตามจังหวะเพลงเพื่อให้พร้อมเพรียงกัน จังหวะพื้นเมืองคือ ฟ้อนเงี้ยว กลองยาว และเซิ้งกระติบข้าว ให้จังหวะสนุกสนาน การบ้านวันนี้นะคะ ให้นักเรียนบอกจังหวะเพลงพื้นเมืองทั้ง 3 จังหวะลงในสมุดวิชานาฏศิลป์ค่ะ จังหวะที่ 1 จังหวะฟ้อนเงี้ยว จังหวะที่ 2 จังหวะกลองยาว จังหวะที่ 3 จังหวะเซิ้งกระติบข้าว จากนั้นนักเรียนบันทึกเสียงร้องของจังหวะฟ้อนเงี้ยว กลองยาว เซิ้งกระติบข้าว แล้วส่งมาใต้โพสต์ เวลาส่งงานอย่าลืมแจ้งชื่อ ชั้น ด้วยนะคะ เพื่อสะดวกต่อการให้คะแนนค่ะ ขอให้นักเรียนดูแลตัวเองให้ปลอดภัยจากโรคโควิด-19 นะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ